มีส่งทุกวันอ๋อมีวันนั้นไม่ได้ส่งนะวันที่ไหน
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่
อ๋อว่า
7 ตรงกับวันศุกร์เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ
อ๋อว่า
วันนี้เราจะมานะครับ รีวิวแพ็คสมุนไพรนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีอาการยังไงก็สามารถติดต่อนะครับโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ และก็อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็คือทาง ID Line นะครับแอดเข้ามาเลยนะครับ ใส่ ID นะครับ 084 749 2667 นะครับ ทักกันเข้ามาแล้วก็สอบถามนะครับ สั่งซื้อสมุนไพรได้นะครับ เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ มีอาการยังไงก็บอกเล่ากันมานะครับ แล้วก็เคยรักษาที่ไหนมาบ้าง และก็ถ้ายังไม่หายนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาและก็จัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ อย่าลืมนะครับปัญหาสุขภาพนะครับ หรือโรคภัยไข้เจ็บไม่สามารถหายได้ ถ้าไม่เริ่มต้นที่ตัวของผู้ป่วยเองนะครับ ผู้ป่วยไม่ ตัดสินใจนะครับ ไม่เปิดใจมันก็จะไม่หายนะครับหรือใครที่รักษามาหลายวิธีแล้วแต่ยังไม่หายก็ลองทานสมุนไพรของเราดูนะครับ เรายินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับคนที่นะครับกำลังหลงใน ต่างๆนะครับ ก็คือว่าไปมาหมดแล้วไม่หายนะครับ แต่ลองดูนะครับ ลองทานสมุนไพร
กำลังหลงทาง
ของเราดูนะครับ เรายินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษานะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 0847492667 นะครับ สวัสดีครับ
กำลังหลงทางอะไรกันแล้ว